อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ก้อยค่ะและเคสนะคะ
เคสค่ะ
จาก Koy Creates in Texas วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยว flea market ค่ะ หรือว่าตลาดนัดนะนะคะ
มาสวนจตุจักรค่ะ
ก็ คล้ายๆสวนจตุจักรบ้านเราเพราะว่าเขาจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เหมือนเป๊ะเลย อือฮึ
แล้วที่นี่แบบใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
ตอนนี้เพิ่ง แปดโมงกว่านะ
แปดโมงครึ่ง
ดูดู ดูรถ
รถแน่นแล้วค่ะ
เต็มไปหมดเลย แต่ก็ที่เขาที่จอดรถกว้างมากแต่รถแบบ
ดูค่ะ ที่จอดรถกว้างใช่
แต่คนมาเยอะมากอ่ะ เขาคงมากันแต่เช้านะนะ มันเปิด แปดโมง
เออ
คือ แปดโมงคงมาถึงนี่กันแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือพวกมือสองอะนะ
จักรยานก็มี
อันนี้เป็นของมือสองทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
บันไดเต็มเลย
อันนี้เป็นเสื้อผ้านี้ไม่แน่ใจว่ามือสองน่าจะมือสองนะ
มือสองแค่แค่แน่ๆแหละ
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง
นี่นี่น่ารักน่ารักน่ารักดู
เอออะไรนะ ชื่ออะไรนะเนี่ยลืมชื่อเออ
แซมสัน โอ้ใหญ่มากเลยที่นี่เนาะ
อู้นก ใช่กว้างมากเลยค่ะ
เอาแล้วที่ขับรถเข้าไปนั่นแปลว่าอะไรมีที่จอดรถอีกทางมั้งนะ
น่าจะ เพราะว่ามันกว้างอะนะ
อ๋อแม้แต่กรอบรูปหรืออะไรนั่นน่ะ
เออ
เออตรงเก้าอี้ก็สวยดีนั่นน่ะ
เหมือนจะเป็นมือสองทั้งนั้นเลยนะ เฟอร์นิเจอร์อะ
อ๋อมีบางคนเขาก็เอารถมาจอดแล้วก็เปิดท้ายนะ
<laughs> นางบ่นร้อน
เห็นไหม นี่พืชผัก
โอ้ยดอกกุหลาบ
อ่ะอ๋อขับเข้ามาได้ด้วยเหรือแม่คุณ
ต้นไม้ก็มีนะคะ
อ๋อเจ้าบางเจ้าก็ยังไม่โอ้แผงลอยเลยนะเนี่ยแบบบ้านเราแล้วเนี่ยดูสิโต๊ะต่างน่ะอืมเหมือนเหมือนจตุจักรแต่เขาไม่แบ่งโซนเนาะเขาอยากจองตรงไหนเขาก็จองเนาะมาเดินทางนี้เลยไหม
อือฮะ เหมือนจตุจักรเลยค่ะ เออเขาไม่แบ่งเป็นโซนว่า เออ แกระวังรถข้างหลัง
เออ
เขาไม่แบ่งเป็นโซนนะว่า ตรงนี้ขายอาหาร ตรงนี้ต้นไม้ตรงนี้
อาหาร อือฮึคือใครจองตรงไหนได้ก็เอาตรงนั้น
เออ ก็เอาตรงนั้นเลยอะ
เดินกันไปเถอะพวกคุณอืม
ไอ้เป็นถังๆนี่อะไรวะ เยอะแยะไปหมดเลย
อ่าไม่รู้อ่ะกางเกงเสื้อผ้าปะ
ตรงไปเรื่อยๆก่อนไหมแล้วเดี๋ยวค่อย
เข้าซอยนี้กันปะ
เอาเข้าซอยไหนเข้าซอยนี้อ่ะโอเคได้
แล้วก็วนออกซอยนู้นเนาะ เข้าซอยนี้แล้วก็วนออกทางนู้น โอ้
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวเม็กซิกันชาวโอ้ยไม่มี
เออมันถ้ามันมีร่มมันก็เย็นโอ้ยดูสิแผงลอยอันนี้กาเช้าป่ะเนี่ย
ตรงนี้มันข้างหลังอะค่ะ
นั่นดูเด็กน้อยนั่นประกาศขายของแล้วนั่น
กางเกงยีนอ่าเด็กน้อยน่ารักประกาศขายของ เก่งนะ
นั่น
น่ารักมาก
<laughs> นั่นพ่อค้าน้อยพ่อค้าน้อย
หมวก หมวกใบเท่าไหร่แล้วแบบนี้
ประกาศขายของ
หมวกเขาเพ้นท์เองเหรอแบบนี้คล้าย
นั่นหมวก twenty นางบอก
ๆยี่สิบเองเหรอหมวก ตรงนี้เป็นพวกจักรยานเก่าๆ
ส่วนมากจะคนเม็กซิกันนะอยู่เยอะนะ
ต้นไม้น้ำหอมเออส่วนใช่ส่วนมากจะเป็นชาวเม็กซิกันนะคะ อันนี้ทำอะไรอะคะ
ซ่อม
ซ่อมอะไรสักอย่าง
อืม เปิดซ่อมมันตรงนี้เลยโอ้ยอย่างนี้ไม้มาทำนี่ได้เลยนะเนี่ย
เออ
นั่นในนี้แบกอะไรกลับบ้านแล้วนั่นหน้ากากอะไรวะอ๋อราคาเอ้ยไม่ใช่ number เขาจะได้หยิบให้เนาะ
number หมวกเออ เอารูนี้ก็เป็นข้างหลังอีกอะเออ
ผลไม้
มีเงาะด้วยค่ะ
ผลไม้
มีเงาะด้วย
โอ้นี่ไงทางนี้เป็นอะไรไม่รู้นี่
หูยมะม่วงลูกใหญ่มากเลยอะ
อาหารเหรอ นี่เป็นผลไม้ใส่ถังแก
อูมะม่วงสุก
โอ้เออที่นี่เขาชอบกินมะม่วงสุกกันนะ
ไหนผลไม้ใส่ถังอะ
นี่ นี่ดูน้ำดิ
อ๋อ
น้ำปั่นเป็นโถๆนะ
อันนี้เป็นพวกน้ำเออ ขายน้ำ
อ๋อมะพร้าว
อ๋อผลไม้หั่นหั่นเขาแพงเขากินแตงกวาด้วยนะที่เนี่ยคนคนที่เนี่ยนะ
อ๋อมีน้ำมะพร้าวขายด้วยเหรอ
เอามะม่วงไหม
ไม่ฉันอยากกินน้ำมะพร้าว
เออเอาสิอ่ะ How much for mango? Six dollar.
What about four here? What's that mean four? ฮะ อ๋อ mix mix everything okay that's
อ๋อ the mix ผลไม้รวมนะคะสี่เหรียญ
mix อ่ะ yeah อ๋อ
อ๋อ
how about four dollar here? Which one? No, I I want the
คือเขาไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษอะนะคะเราถามว่า
four okay
เพื่อนถามว่าน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวแก้วละเท่าไหร่
เออเขาส่วนมากเขาจะพูดภาษา Spanish กัน
เออเขาจะเป็นเขาจะพูดภาษาของเขาอะนะคะ
Thank you ma'am อ่าได้มาแล้วนะคะสรุปเป็นสี่บาทนะ
ก็น้ำมะพร้าวนะคะสี่เหรียญแต่ว่าพวกผลไม้อะหกเหรียญ
อืม
มะม่วงกองใหญ่มาก อ๋อเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงค่ะมีนกแก้วอ๋อกระต่ายค่ะดูค่ะ
เขาให้เปิดเข้าไปได้นะ Push the door open เขาว่า
ไม่เอาไม่ เข้าไปอ่ะเออ โอ้ยเอาของที่บ้านมาขายถ้าจะดีเนาะ <laughs>
เออ ขนใส่รถแกมาด้วย เออดูดิยายนั่นดินะ ทุกสิ่งอย่าง
เออน่ารักเดี๋ยวเนี้ย
มือสอง
ต้นมะเขือค่ะเจอต้นมะเขือ น่าจะเป็นมะเขือม่วงอะนะ
เอ้ยอันนั้นด้วยอ่ะดอกแครด้วยอ่ะคนไทยปะเนี่ย หรือว่าคนนี้เขาก็กิน
ไม่ใช่
นั่นไม่ใช่ดอกแครเหรอสูงๆนั่นอ่ะ
ไม่ใช่ดอกแครดอกแครมันต้องแบบ
พริกอ่ะอืม
ที่หน้าบ้านพี่ตู่อะ
เออ บอระเพ็ด อืม
อันนู้นเป็นร้านขนม
สวยใช่มาดูดิแกตะบองเพชรอ่ะสวยงามเชียว ถ่ายดิ
เออสวยสวยสวยเอ้ยน่ารักอะอยากได้
สวยสวย
ต้นละกี่เหรียญวะ
ต้องถาม
อุ้ยน่ารักน่ารักแก
น่ารักหมดเลยอือหือ
Gracias. Thank you.
<laughs> อย่างกระบุ <laughs> อะไรวะอยู่ในกระ
น้ำเย็นเหรอขายน้ำขายน้ำขาย
น้ำเหรอน้ำดื่ม
snack อะไรพวกนี้อ๋อรองเท้าค่ะรองเท้าบูท
อือหือ อืมสวยดีนะ
คาวบอยบูทร้อน
อืม มันก็ใส่อยู่อ่ะ
อันนู้นขายอะไร
ถั่วทอดถั่วคั่ว
ถั่วถั่วคั่ว ถั่วดินน่ะเนาะถั่วลิสง อันนี้ขายอะไรอะคะ
ขายเหรียญ เหรอ
อ๋อเหรียญสะสม
Take a look, see if you may find something you like.
ฮัลโหล
Coins and more beautiful coins.
อ๋อ
อ๋อ for collection ไหม
yeah
คือว่าของในบ้านไม่ต้องเอามาทิ้งเอามาขายที่นี่
เออ
อืม
อันไหนที่ไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยนะก็เอามาขายได้เลยนะ
อือฮึ นี่รองเท้าบูทนี่ของผู้หญิงด้วยเนี่ยดูสิเล็กๆอ่ะ
เออเนาะสวยดี
นะ อืม
เนี่ยแต่ว่าซื้อไปก็คงจะไม่ค่อยได้ใส่อะนะ เออคู่สีน้ำตาลนั้นน่ารักดีสั้นๆเนี่ย คู่ของเล่นเยอะแยะแล้วยังดูดีๆอยู่เลยนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยอะ คือคนประเทศเนี้ยนะเขาชอบซื้อของอะแล้วก็ไม่ได้ใช้อะเนาะ
ใช่
พอปีปีหนึ่งก็เออคือ
แล้วก็ซื้อใหม่
คือค่าแรงเขามันเยอะอะนะ แล้วข้าวของมันถ้าเทียบกับค่าแรงแล้วคือมันก็ถูกอะ ก็เหมือนซื้อง่ายอะค่ะซื้ออะไรก็แบบตัดสินใจซื้อง่ายๆเพราะว่ามันไม่ได้แพงมากอู้ตุ๊กตามิกกี้เมาส์น่ารักมากเลย พอซื้อง่ายๆทีนี้มันก็เยอะเต็มบ้านนะคะ ก็เอามาวางขายอุ้ยหมวกค่ะ เจอหมวกเจอหมวก เจอหมวกน่ารักมากเลยเอาไปไหนล่ะ
อ่าฮะมาเอามาต้นไม้มาเอาต้นไม้มาฉันนี่ แต่อยากลอง
หมวกใบเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ น่ารักมากเลยเนี่ย
เป็นแบบคาวบอย
โอ้นี่ไงมีไซส์
M
M
อือฮึ
แต่ชอบไอ้ตรงข้างบนเนี้ย ข้างบนเนี้ยมันลายมัน
ก็หาดูที่มันมีอยู่ป่ะไม่มีแล้วนะ ไม่มี นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยว
ใบเท่าไหร่ไม่รู้
อยู่ตรงนี้แต่ไซส์อะไรไม่รู้ตรงนั้นนะที่แบบข้างบนนะ
เออเดี๋ยวถามเขาดู How much is it?
Twenty-five.
twenty-five.
โอ้ไม่ใช่ถูกด้วย
มันเป็นของใหม่อะนะคะ อันนี้มันไม่ใช่หมวกมือสองอะนะคะ
อือฮึ
แต่อันนี้ก็น่ารักอะนะจริงๆอะนะ
อ๋อสิ this one ไหนลองใส่สิ
โอ้มัน
This is um. Only the problem
โอ้ยไม่สวย ว่ะงั้น
this one is having having horses. That one no have horse.
Yeah
อ๋อ
มันมี
I don't want to this. Uh, this one's horse.
อ่ะโอเค
And horse. This M.
M yeah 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 yeah
อืมอันนี้สวยดี
เอออันนี้ไซส์ M
ลองใส่ดูดิ
ยี่สิบห้า
And like this one's elm too. Yes, like brown and black.
Which which one is the front? <laughs>
This one in front, right?
This is horsey. Yeah, a bull.
A horse in front. When have a horse in front? Uh
Do I I do I do right this way or this way?
Uh, uh no, no. Like this is the front.
อ๋อ in front.
อ๋อโอเคไอที่หน้า เล็กๆคืออยู่ข้างหน้า
The tag. อ่า when have the tag.
โอเคโอเค
And the elm, you know, is a, uh, uh,
อ๋อโอเคเนาะ
อือฮึ
โอเคไหม
ก็น่ารักดีนะ อืม มีทั้งกระเป๋าทั้งมีด มีดพก ที่นี่เขาจะอย่างนี้แหละคาวบอย ต้องมีมีดพก มีกระเป๋า ไอ้เชือกเชือกนี้ไว้อะไรอ่ะ
Hola.
หืม
อะไรนะ
เชือกเชือกนี้เอาไว้อะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเชือกเชือกใต้หมใต้เบาะใต้เนี้ย
เป็นแส้ปะ
ถามที่กี่บาท
This for the horse.
อ๋อ how much for this one?
Horse, yeah, for horse, yeah.
That was twenty-five too, yeah.
Seventy five
Twenty-five.
เอาหัวออกมาเดี๋ยวนี้นาง ถอดหัวเดี๋ยวนี้
หัวล้านมากเลยอ่ะเหมือนฉันเลยอ่ะ
อุ้ยนางผมก็ไม่มี
เออ
ยังยังมาใส่หมวกเห็นไหมเขาบอกว่าใส่หมวกแล้วหัวล้านหัวล้าน แต่ตรงเบะ
ตอนแรกว่าจะเอาสีดำนะก้อยว่า
แต่ตรงนี้อืม แต่อันนี้
สีน้ำตาลก็น่ารักดี
มันเท่ตรงนี้อืม นี่มันเท่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แต่อันนี้มันลายตรงนี้สวยดีแค่นั้นแหละ
อืม ก็มันเอาสีน้ำตาลก็ได้เอา I'll take this one.
Yes. I was the best.
จ่ายตังก่อนนะคะ ยี่สิบห้าเหรียญค่ะ
นี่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 ข้าวเกรียบข้าวเกรียบสารพัดใส่ซอสเติมด้วยจะเอาเผ็ดเอาหวาน อันนี้แบบหวานเผ็ด อันนี้แบบเปรี้ยว
มะนาว
นี่แบบเผ็ด อือฮึ
อ๋อ
แล้วก็ shake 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 ใช่ไหมใส่เข้าไปถุงแล้วก็ shake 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 shake
อ๋อเหรอ อื ม
Press I, I made
อ๋อ yeah, you make it?
Oh, you make it?
I make the house.
อ๋อ
Oh.
It's too hot.
อ่าฮะ
Oh.
You, you have
Oh, I thought that sour and
this is like good.
เออ
uh, thank you.
มันเป็น
อือฮึ snack ของเขานะ
เป็นเออเป็น snack ของเขานะคะเขาก็จะกินวิธีกินเขาก็จะแบบปรุงเครื่องนะ
เป็นของว่างของกิน แล้วก็กินแซ่บๆ Thank you.
เออเหมือนข้าวเกรียบแล้วใส่เครื่องปรุง
อันนี้อะไรวะเนี่ย What is
อ๋อไอกระเทียมไอเนี่ยป่ะ ป๊อป yeah
อ๋อ the firework.
อ่าฮะ
This is a, a, a dollar bunch.
Oh, yeah, okay, thank you.
one dollar for for four อ๋อไม่เล่นนะคะ <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you.
โตแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> อันนี้ก็น่ารักดีเนี่ยเนี่ย
เอออีไม้มีสองใบที่บ้านน่ะ
เหรอ
แต่ชอบอันนี้ว่ะ
ใหญ่ดีเออกันแดดได้ดีนะเออ
ใหญ่ดีเนาะ อืม How much for one?
Seven. Estos seven.
Seven dollar
Seven dollar. โอ
อุ้ยแก้เออเอามาเอามา
ซื้อโลดแล้วเนี่ย
<laughs> ถูกดีอันนี้อ่ะอันนี้ไม่สวยเหรอ
ชอบอันนี้อันนั้นไอ้ไม้มีแล้ว ชอบอันนี้มันใหญ่ดีอ่ะ Which one is in front the front?
เหมือนกันนะ
Both.
อันนี้อันนี้ใหม่เขาบอก
โอ้ยดูสิ <laughs> ใหญ่ดีไหนดูซิส่องกระจกกันนะ
อันละเจ็ดเหรียญเองอ่ะอ่ะอ่ะดูดิ
โอ้ใหญ่ดีจังเลยเม็กซิกันมากเลยอ่ะ ซื้อซื้อเจ็ดบาท
เออ เจ็ดบาทเองอ่ะ
ได้แล้วค่ะหมวกอีกหนึ่งใบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อมัน
เอาพูดใหม่
ไปที่ไหนก็ได้แต่หมวกนี่แหละ
ได้แล้วค่ะหมวกอีกหนึ่งใบ
สวยบอสวยบอ <laughs> งามนะแกอันนั้นอ่ะ
<laughs> เพราะมันมันมันไม่กระชับหัวเด้
ก็รูดเอา
ต้องรูดเอาใช่ไหม
สวยดีนะ
เอามาถูกดีเจ็ดเหรียญเองอุ้ย
เอาเอาเอามามามาซื้อให้ซื้อให้อ่ะเอาใส่ไปเลยจะได้ไม่ร้อนอ่ะชู่
คนละใบ โอเคโอเค ได้หมวกอีกคนละใบนะคะ
<laughs>
ใบละเจ็ดเหรียญเองอะค่ะอันนี้อุ้ยอุ้ย
อ่าฮะ เมื่อกี้คาวบอยยี่สิบห้านะคะอันนี้เจ็ดเหรียญ
เออ อันนี้แบบแบบ
รีบคว้าเลย
เออ
<laughs> แต่สวยดี
ป่ะค่ะ
เย็นดีด้วยนะใส่อยู่นี่ร้อนอยู่ตั้งนาน
อืมเนาะ อุ้ยพาน้องหมามาเดินด้วยเฮ้ ระวังโดนเหยียบนะลูกตัวน้อยมากเลย
มันก็มีอย่างเงี้ย
มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็
เป็นอย่างเงี้ยทุกทุกทุกซอกทุกซอย
ก็อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อาหารก็ไม่ค่อยมีเนาะมันร้อนมั้งเขาก็ไม่ค่อยขายอาหาร
เหมือนเหมือนกันนะอาหารไม่มีเออ หรือว่าไอ้ตรงตรงที่มันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อที่เป็นอ่ะอ่าฮะที่เป็นโรงๆเนี่ยนะ
เป็นอาคารนั้นหรือเปล่าเออ นะเพราะว่าน่าจะคุกได้อะไรได้นะตรงนั้นนะนะตอนนี้เราเดินได้แค่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะเรายอมแพ้นะคะเพราะว่าแดดมันร้อนมากเลย
ฮัลโหล ร้อนมากอันนี้น่ารักเนาะ
เดี๋ยวเราจะ
ดูสิ
เออ นู่นรถอยู่ทางนู้น
นี่
อ้าวทางนี้เหรอ อันไหนกันแน่วะงงว่ะ
อ้าวตายเออทางโน้นทางโน้นถูกละนู่นไงนู่นไง
อันนี้ก็มีนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่สิมันต้องมีที่จอดรถทางนี้ทางนี้
ทางนี้มากกว่าเออเดินเดินตรงนู้นไป
อืม
เก้าโมงเก้าโมงครึ่งเองนะแดดร้อนมากๆเลยค่ะไม่ไหวยอมแพ้ค่ะเท็กซัสหน้าร้อนนี่มันร้อนมากๆเลยนะคะตอนนี้ประมาณสามสิบเท่าไหร่นะองศา
คันนี้เนาะ
ตอนนี้เอ่อ เก้าโมงครึ่งนะคะ อุณหภูมิสามสิบเอ็ดองศาเรียบร้อยแล้วค่ะร้อนเดี๋ยวไปนั่งในรถแป๊บหนึ่ง
นี่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ มานั่งพักกินกาแฟก่อนนะคะกินอาหารเช้ากันก่อนค่ะ สมมุติว่าแล้วถ้าเราจะซื้อเมล็ดกาแฟนะ ตรงนี้เขาจะมีที่คั่วให้ด้วยเห็นไหม ที่คั่วหรือที่อบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องบรรจุ บรรจุใส่ถุงให้เลยนะคะ เป็นเมล็ดกาแฟ แบบนี้นะคะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เป็นเมล็ดกาแฟของที่นี่เลยนะคะ มี มีหลากหลายชนิดให้เลือกเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปวิดีโอของก้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ